ท่านสาธุชนมุตธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนบิธุสมนเณนีทั้งหลายวันนี้คงยังเป็นวันที่7จ็ดตุลาคม2 5 2 6เป็นวันบันทึกเสียงแต่ว่าผมอัศเศษหน้าที่แล้วมารู้สึกย่ำแย่มากเสียงแย่เพราะว่าร่างกายเพียรหนักก็ไม่เป็นไร สำหรับหน้าน,นี้ก็มาพูดทบทวนกันทั้งขั้นเปลือกเปลือกความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าทรงตรัสแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ดีบรรดาเพื่อนบิสุสมนีก็ดีก็จงอย่าทิ้งสะเก็ดพยายามละเลาะสะเก็ดของเราดีเกาะสะเก็ดให้ได้ เลาะสะเก็ดความชั่วทิ้งไปเกาะสะเก็ดของความดีแล้วก็ถ้าในสะเก็ดก็ลองยังไม่ดีเพียงใดก็จงยาน,นึกว่าเปลือกของเราจะมีเข้าใจตามนี้นะอย่ากระโจนข้ามคิดว่าโดยเข้ามาแล้วเราจะปฏิบัติด,ด้านปรมัตบาบรมีและปริมัตปรมัตถปฏิบัติได้ท,ทันทีต้องค่อยๆทำลายความชั่วขั้นต้นเสียก่อน คือกำลังใจที่เลวในด้านของเสเก็าใหญ่มีปฏิปทานั้นเป็นปฏิปทาที่ดีเป็นความดีอันดับแรกของในพระพุทธศาสนาแต่ว่าเป็นความดีที่หมิ่นเมยมากยังไม่เข้าถึงความดีที่จริงจังตอนนี้มาเข้าถึงเปลือกเข้าถึงความดีที่จริงจังถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท และเวรนดาเพื่อนพิสุสมณเทั้งหลายทรงทั้งสะเก็ดกด็ดีทรงทั้งเปลือกก็ดีได้ทั้งสองประการท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌานผู้ทรงฌานนี่ก็ทรงกันแบบนี้ไม่ไม,ไม่ไม่จะสัก่ว่าเป็นนั่งหลับตาผีไม่ใช่อย่างนั้นอีสมเด็จพระทรงท่านทรงตัดว่าให้สังวรคือระมัดระวังในนิวรสีในสังวรสี ก็ผมก็ขอย้ำว่าขอทุกท่านสำหรับสามเณรต้องศินสิบแล้วก็มีเศรษคกิวัตรอีก75เป็นการรักษามรญญาตสำหรับพระต้องเป็นสิกขาบท2องร่ร่วมด้วยพิสมาจาร์แล้วก็สำหรับญาติโยมพุทธกริษัทขั้นต้นก็ต้องมีศินห้าบวกกร,รมบท10 คืบอกกบทกำหนดสิบก็หมายความเพิ่มสุราเข้ามาอีกตัวหนึ่งสําหรับคนที่มีจิตหยาบคนที่มีจิตหยาบจะคิดว่าสมเดม็จพระบรมโลกกน,นาฏในกำหนดสิบไม่ได้ไม่ได้ห้ามสุราได้มีไรไปทำข้ามันจะเป็นโทษหนักแล้วก็สําหรับบรรดาญาโยมบริษัทที่มีกําลังใจสูงกว่านั้นท่านยาทรงสินแปดก็ดีเป็นเรื่องของท่าน แต่ก็ขอชมวัาด,ดีว่าสินแปดเป็นสินพรมจันทร์ดีมากรวมความว่าการระมัดระวังเรื่องศีลมีความสําคัญมากเป็นอันดับแรกเจนว่วหนึ่งเกิตเซกิตเป็นกําลังใจให้โยกโครงมีการทนงตัวมีการอิจฉาสิยามีการอยากได้โลบโมโทสันอยากเป็นท่านรับใช้ของคน อยากให้คนนั่งเคารพอยากให้คนนี้นับถือ <c oughs> แต่เห็นว่ามีคนดีกว่าอิจฉาดิสยาเขาทนไม่ได้แล้วก็มีกำลังใจท่านหนงอันนี้ใช้ไม่ได้ต้องตัดทิ้งไปให้หมดต้องนั่งไล่เบี้ยหมดเครับว่าสะเก็ดที่พระเจ้าว่าเกาะสะเก็ดมีผลดีแค่สะเก็ดมีอะไรบ้างระมัดระวางใจให้ส่งตัวนี้มามีมาเปลือก เรือกก็ได้กันหนึ่งศีลสองระงับนิวอนไก็สามทรงพรมีหารสี่ผมจะพูดย่อยๆที่ท่านอธิบายไว้ในพระไตรปิฎกอาจจยาวเกินไปสำหรับบรรดาท่านพุธธบริษัทพระฟังบางท่านอย่างที่เรียกว่าเข้าไปในป่าช้าบ้างป่าชัดบ้างป่าที่ว่างเป,งปล่าบ้างป่าทีลอมฟังว้าป่าแจ้งบ้างจะไม่ไหวสำหรับเรา นั่นก็บางท่านคิดว่าหลังจากบริโภคอาหารเช้าแล้วเราไม่เหุ่พระถ้าพระมีความจําเป็นหลังจากฉันพัตนาอาหานเช้าแล้วทาวัดสวนมนเสร็จแต่งานการที่จําเป็นไม่มีควรตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มัน่นทํากําลังใจสูงตามพระพุทธเจ้าทรงแนะนาอันนี้เป็นการทรงฌานสําหรับญาณโยมพุทธบริษัททรงฌานทำยังไง ก็รวมกว่าว่ามีกรรมวดสิบแล้วก็มีสินห้าครบหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สมไม่พูดพิติกรรมสี่ไม่ดื่มสุรามีไรนั้นได้าดากายทั้งวันวาจาก็ไม่พูดเท็จไม่พูดวาจาหยาบไม่ยุยางแต่แข็งแสรให้เกิดความแตกเราขันและสร้างความเข้าใจผิดและว,วาจาที่ไร้ประโยชน์ นล้สำหรับด้านจิตใจจิตใจก็ไม่เพียงเล็งโลกคิดว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์โทษโลกนี้เปน,นิจังหาความเที่ยงไม่ได้โลกนี้เป็นทุกขขังเปนิจังที่หาความเที่ยงไม่ได้ก็เพราะว่าโลกไม่มีอะไรทรงตัวมีเกิดขึ้นในเบื้องต้นเสื่อมเป็น่ามกลางแล้วก็สลายตัวไปในที่สุดคนเกิดมาแล้วจากเด็กก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นวัยกลางคนแก่แล้วก็ตาย ยังมีทุกข์ก็ไม่ครอบงำคือความหิวบ้างหนาวเกินไปบ้างร้อนเกินไปบ้างปวดอุจจาระปัสสาวะบ้างความป่วยไข้ไม่สบายบ้างความปรารถนาไม่สมหวังบ้างความพัดพรากจากของรักของชอบใจบ้างความตายบ้างอาการทั้งหลายเหล่านี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราอยู่ในโลก แล้วก็คิดว่าถ้าเราจะกลับมาเกิดในโลกอีกต่อไปเมื่อไรก็ตามทีความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันก็ติดตามเรามาตลอดเวลาฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกจงอยาเพ่งเล็งโลกเสียทั้งหมดในก็หมายความจงอยาจิตเข้าไปเกาะโลกเสียทั้งหมดเห็นว่ามันเลวเห็นว่าโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์ ที่เราต้องมาเกิดในโลกนี้ก็เพราะเราเป็นคนมีกิเลสคือมีกิเลสตัณหาปาทานอากุศุนกรรมสี่อย่างเป็นปัจจัยให้เรามาเกิดในโลกนี้เราจึงมีความทุกข์เละจะต้องหาทางบรรกรรมจากกิเลสตัณหาปาทานและอกุศุนกรรมให้พินาศไปและต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงตรัสว่าเราจะต้องกําจัด ความโกรธความยำบาดให้สลายตัวไปจากใจเอี <c oughs> นี่ก็หาทางยับยั้งก่อนก็แล้วกันในตอนต้นเราอาจจะกําจัดไม่ได้ยับยั้งไว้ก่อนการกําจัดว่ากาันตอนท้ายถ้าว่ากันตอนนี้จะหนักใจมากเกินไปนะอันดับแรกนี้คิดว่าให้ตั้งใจคิดเข้าใจตามความเป็นจริงว่าโลกมันเป็นทุกข โลกมีการสลายตัวแต่เราเกิดในโลกแล้วก็มีสภาพอย่างนั้นไม่น่าจะมาอีกรายการในสองเราจะระง,งับใจเรื่องความโกรธความเยียบาดไม่พยายามสร้างศัตรูให้เกิดขึ้นในราการนีนสามสมเด็จพระผู้มีพระพ้ายเจ้าทรงจัด,ดนิวรณ์นะนี่ที่ว่ามันนีเป็นนิวรณ์ห้ทีนั้นเมทะคือความง่วง สำหรับความง่วงในบรรดาท่านพุทธบริษัทมันมาต้องสะกตว่าเราง่วงแล้วเราเพลียบางทีก็เพลียมันก็มีอาการคลายง่วงอันนี้เวลาที่เราจะทําทความดีนะพยายามรักษาทําเวลาที่มันไม่ง่วงมันเวลาไม่เดือดเกินไปไม่นอนเดือดเกินไปและไม่ตื่นเดือดเกินไปพักผ่อนให้สบ,สบาย เวลาจะพักผ่อนก็เราอา,ารมณ์ประกอบด้วยสติสมัมปชัญญะมีการไข้ครวนพิจารณาหรือภาวนาตามที่เราเคยชินให้จิตทรงตัวเคยภาวนาว่ายังไงภาวนาว่าอย่างนั้นเป็นจั่างไจะหลับจะดีมากเลยเคยพิจารณาแบบไหนตัดแบบไหนทำตามตามใจชอบให้มันตรงกับการเจริญพระกรรมฐานก็แล้วกัน วิลิาในการเจริญพระกรรมฐานนี่มีมากสมเด็จพระพุทมีพระพ่าจ้าตัดไปเยอะชอบใจจุดไหนทําจุดนั้นตามสมบายใจของเราท่านนี้ก็สําหรับถินมิทะก็มีความป้องกันคือว่าอยาฝฝนก็แล้วกันเราจะทําทเวลาที่มันเพลียอย่าทำที่เวลาง่วงถ้าเพลียหรือง่วงนอนเลยนอนภาวนานอนพิจรารณาก็ได้ ไม่ใช่ว่าคราวาสต้องเป็นอดทวงกายยังมินทายะกินข้าวเสร็จไปนั่งเข้าป่าหรือไม่ต้องทำมาหากินไม่ใช่อย่างนั้นสมัยพระพุทธเจ้าท่านกอเขาทำมาหากินกันไม่กันเป็นพระอริยเจ้าก่อนเยอะฆราวาสทำตามจังหวะเวลาเวลาจะทํางานทุกอย่างก็เป็นผู้มีสติสมัมปชัญญะทําด้วยดีรู้ตัวด้วยดีแล้วถามว่าบังเอิญจิตมันโปร่งเหนื่อยน้อย ก็คิดว่าคนที่ทํางานอย่างนี้อย่างเราปู่ย่าตาย,ยายท่านก็ทามาต้นตระกูลต่างๆท่านก็ทามาแต่ที่สุดเวลานี้ท่านหลายเหล่านั้นไม่มีตัวแล้วตายไปหมดเราที่ทํางานประเภทนี้ก็จะทําได้ชั่วคราวไม่ช้าก็ต้องตายเช่นเดียวกันอันนี้จัดเป็นมรณานุสติกกรรมฐานเวลาใดถ้าเปง่วงละเวลานั้น ต่อไปก็อุตจักุกุศจักอารมณ์ฟุ้งนอกรูนอกทางอันนี้มันก็เป็นธรรมดาธรรมดาแทนพุทธบริษัทจิตใจของเราเนี่มันครบก็บอารมณ์ฟุ้งมาแหลหลายแสงกลับแล้วไหลอสงไขยกลับเราเกิดมาแล้วนานแสนนานเท่าไรที่เว้นไหยตายเกิดในวัฏสงสารเราก็ไม่ทราบก็ในระยะนั้นตั้งแต่เกิดวาระแรกจนทั้งปัจจุบัน จิตของเราครบหาคบค้าสมาคมกับไอตัวฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลาฉนั้นการฟุ้งซ่านนี่ต้องค่อยๆระงับจะกระโจนจับทีเดียวให้ทำลายพินาศไปอันนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ถ้าเครียดเกินไปเป็นอัตตะกิมฐานิยคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิหวังอยากได้ดีเกินไปเกเป็นการมาสุขันิการนยิยคพระพุทธเจ้าก็ทรงตำหนิเพไม่บรรลุมรรคผล ต้องค่อยๆทําใจสบายๆผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ <c oughs> นว่าเราจะถือว่าเราชนะนี่นิวรอนคืออุทจักขจากเสมอไปนั่นไม่ได้ส่วนใหญ่อันดับแรกนิวรอนจะต้องชนะเราไม่ใช่เราไม่ใช่เราชนะนิวรอนเพราะอะไรไหมถ้าภาวนาก็ดีพิจ,จรารณาก็ดีการกาหนดรู้หลมไม่ใจก็ออกก็ดี มันจะทรงตัวอยู่ได้ไม่นานว่าเดี๋ยวจิตใจก็พุ่งสร้างคิดนนอนคิดนี่ไปตามเรื่องทำราวทีนี้เราจะทำยังไงไม่ใหม่ๆต้องทำตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจอมไตรว่าอันดับแรกอย่าใช้เวลาให้มากเกินไปใช้เวลาควบคุมน้อยๆที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านับหนึ่ง จากการภาวนาแล้วลมหายใจเขาออกก็ได้แล้วก็หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าไปถึงสิบถ้าจิตยังมีการรู้อารมณ์นับประเภทนี้ชีอว่าจิตมีสมาธิหรือว่าถ้าเราภาวนาอยู่ก็ภาวนาแค่สิบภาวนาจบหนึ่งขยับนิ้วก็คราวหนึ่ง ขยับนี้ว่าครั้งครั้งหนึ่งถึงสิบใช้ได้ในช่วงสิบนี่เราจะไม่ยอมแพ้อารมณ์จงนิวรเราจะไม่ยอมให้ใจคิดอย่างอื่นเป็นอันขาดถ้าใจคิดนอกรูกนอกทางจากที่เราภาวนาและพิจารณาเราจะเริ่มต้นใหม่ให้ถึงสิบทำอย่างนี้ไม่ช้าบรรดาแท้พุทธบริษัทจิตของท่านจะชิน การหักห้ามโอทจจย์กุโก,โก,กุจจะสามารถจะทรงได้เป็นสักครึ่งชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมงหลายชั่วโมงก็ได้ทําให้มันชินแต่เวลาทําจริงๆถ้ามีอารมณ์ฟุ้งซ่านจะจริงๆให้เลิกเสียอย่าทนถ้าทนน้ำมันจะเป็นโรคประสาทปล่อยใจให้สบายเที่ยวกล่าวว่าต้องบ้าต้องเครียดต,ยยต้องเป็นโรคสมอรศาสตร์ต้นเครียดเกินไป เร่งร้าเกินไปอย่างนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าทรงห้ามที่บอกไว้แล้วว่าหนึ่งอัตะกิณิฐานโยกถึงขั้นทรมานนิห้ามเจดิญขาดแล้วสองกรรมสุขานิการนิโยกเวลาจะทำอยากได้เกินไปก็ทรงห้ามต้องใช้มัชทิมาปฏิปทาคือสบายๆเพราะมานเริ่มไม่สบายก็เลิกวันเวลาไม่ได้มีเท่านั้น มันเวลามีต่อไปเพราะกำลังใจดีเริ่มทำใหม่แล้วก็เวลาพักผ่อนก็ไม่กันเคยพักผ่อนนอนเวลาไหนนอนเวลานั้นอย่าให้เดือดเกินไปการทรมานเดือดเกินไปแล้วตื่นเร็วเกินไปกว่าที่เคยเคยปฏิบัติอยู่เป็นผลร้ายเคยนอนเวลาไหนตื่นเวลาไหนนอนเวลานั้นตื่นเวลานั้น,ตน,น,นแต่ว่าขณะตื่นอยู่ให้จิตมีสติสัมปชัญญะ คิดไม่ว่าชีวิตของเรานี้มันต้องตายเราจะส่งความดีไม่ยอมให้รมร้ายคือน,วอนิวรณ์หประการเข้ามารบกวนใจเราหลังจากนั้นก็ยามหักข้างกันลองใจนี่ข้อสุดท้ายวิจิกิจฉาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติคือกุศลกรรมที่เราทำความดีที่เราทำ ในการทําความดีขั้นสมาธิในบรรดาท่านพุทธบริษัทมีสิ่งที่น่าสงสัยเยอะเพราะว่ามีอารมณ์ใจของเราเปลี่ยนแปลงไปทั้งนี้พ่อใหร่พัะเดิมทีเดียวใจระหมกมุ่นบริกิเลสมันก็ดํามืดไม่มีอะไรสว่างการเจริญพระกรรมฐานทําจิตเป็นสมาธิถ้าระงับนิวรณ์หครบท้วนมาไหร่ สามารถตัดความสงสัยขั้นดับสุดท้ายนิวรห้าคอย้อนอีกครั้งหนึ่งคือหนึ่งอันดับแรกไม่เพ่งเล็งโลกอภิชาอขอโทษอันดับแรกกามฉันทะคือเราไม่ไม่สนใจกับกามคุณกามคุณคือรูปเสียวเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศอันนี้เราเว้นเฉพาะเวลา นี่หาว่าคนมีสามีพัญญาแล้วต้องเลิกกันไม่ใช่อย่างนั้นเฉพาะเวลาที่เราทาสมาธิก็เป็นการที่สองความโกรธความเยามบาดเป็นการที่สามความง่วงเป็นการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเป็นการที่ห้าความสงสัยถ้ากณะหนักใดถ้าเราจิตเราระงับติวอนห้าบริการได้ขนาดนั้นจิตเป็นฌานคือเป็นปฐมฌาน็นอันดับแรก อาจจะเป็นชาญสูงยิ่งกว่านั้นก็ได้ฉะนั้นขอบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายนิวรณ์ห้าบริการคือหนึ่งความสนใจในการมคุณสองความกโกรธความเยบาตสามความง่วงสี่ความฟุ้งซ่านลำคาญห้าความสงสัยสมเด็จพระสัมมาสัาทมพุทธเจ้าทนตรัสว่าทำให้ปัญญาถดถอยถอ,อยหลังไปคือความดีมันไม่แปรกฏทำชั่วความชั่วขึ้นมาแทนความดีก็ถอยหลังนี้ไป ที่สมเด็จพระสมณะเจ้ากรมพระยาเวชย,ยานวโรรสท่านแปลว่าเป็นคุณชาติกั้นความดีนั่นถูกต้องกั้นแล้วไม่ได้ทรงตัวความดีมันถอยไปด้วยย้ายมีกับใจคขาบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่มันก็ต้องมีมันมีอยู่บ้างแต่ว่าเวลาที่เราจะใช้กําลังใจมาไหลาให้นิวระงับทันทียามปกติก็มีความรักในระหว่างเพศความไม่พอใจก็มีอยู่ ความง่วงก็ต้องมีอารมณ์ฟุ้งซ่านก็ต้องมีความสงสัยเรื่องราวต่างๆก็ต้องมีแต่ว่าพอจะใช้กําลังความดีของจิตขึ้นมาจะระงับทันทีความสงสัยนี่เราไม่สงสัยจะเพาะผลความดีในด้านกุศลเท่านั้นอย่างนี้จิตจะเป็นฌานสมาบัติทันทีหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพักก์วันมื่อกีในย่องเอา พรม,มีหารสีไปพูดในกับแทงกรรมชันทาเนานเขาโปรดทราบด้วยนะต่อมาก็ให้ทรงพรม,มีหารสีตอนนี้น่ะสำคัญมาก,กวันดาท่านพุทธบริษัทถ้าทุกคนบุคคลใดทรงละนิวรณ5ห้าได้และงับได้แล้วพรม,มิหานสีทรงตัวสีลของท่านจะบริสุทธิ์เรื่องสีนนี้ไม่ต้องห่วงบริสุทธิ์แน่นอนเพระใจเยือกยิน สมาธิก็อย่าทรงตัวเรื่องฌานให้ทรงตัวตลอดวันการทรงฌานนี่ไม่ใช่หลับตาปีนะจิตจะทรงฌานแต่สงบๆอยู่เรื่อยๆต้องการใช้ฌานสมาบัตเมื่รไรใช้ได้ทันที <c oughs> แล้วก็เนั่้นถ้าจิตทรงฌานและบรรดา,าธรรมิษัทถ้าจะฝึกทิพยคุยานก็ดีภพเพนิวาสานิตยานก็ดีเป็นขออง,ง่ายมาก <c oughs> พื้นฐานสำคัญอยู่ที่แค่เปลือกเนี่ยเปลือกกับสเก็ตสองอย่างสำคัญมากถ้าสเก็ดดีเปลือกดีท่านไม่ต้องห่วงอะไรทั้งหมดเรื่องชาโลกีหรือว่าการตัดสังโย์เป็นของไม่หนักสำหรับท่านมาคุยกันต่อไปขณีสององสมเด็จพระจอมใจกล่าวถึงนิวอาสกล่าวถึงพรมมิหาร4ีพรมมิหาร4ี่คือหนึ่งความรัก สองความกรุณาสองเมตตาหนึ่งเมตตา,าความรักสองกรุณาความสงสารสมุทิตามีจิตอ่อนโยนห้าอุเบกขามีอารมณ์บางเฉยท่านบอกว่าให้แนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านบอกว่าคนทุกคนตื่นขึ้นมาเช้าลืมตาขึ้นมาใหม่ใช้อารมณ์ใจทำจิตให้เป็นสุข คิดว่าคนในโลกทั้งหมดและก็สัตว์ในโลกทั้งหมดเราจะเป็นมิตรที่ดีสำหรับเขาเราจะไม่ประกาศตนเป็นเวรเป็นศัตรูกับบุคคลผู้ใดและจะมีกำลังใจในด้านความรักคนสัตว์ทั้งหมดเสมอที่ตัวเราเองคิดไปอย่างนี้นะและบระกิการนี้สอง เราจะมีกรุณาความสงสารปรารถนาจะเกือ้อกลูลคนสัตว์ทั้งโลกให้มีความสุขตามกําลังที่เราจะพึงทําได้ไอการทําเนี่ยการสงเคราะห์ไม่ได้หมายว่าให้ของเสมอไปอาจจะเป็นการแนะนําแสดงความยินดีมีความหวังดีก็เป็นการสงเคราะห์อยู่ในใจอย่างนี้ก็ใช้ได้ และบริการนิสามีมุทุตาจึงจิตไม่อิจฉาดิสียาไข่เ็นคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วยเทมเทมจิตใจให้ชุ่มชื่นแล้วก็ข้อสี่เบขาเมียลมบางเฉยเฉยในการกระทําของบุคคลอื่นเฉยในเฉยในการเคลื่อนไหวทางกายของเราที่เคลื่อนไป มันหมายความว่าถ้าเขาได้ดีเราก็เฉยไม่อฉานิสิยาเขาจิตจิตพอยินดีด้วยแต่ว่าไม่กันก็แล้งถ้าใครเพื่องพร้อด้วยความลำบากไม่ซ้ําเติมให้ลำบากไปยิ่งกว่านั้นถ้าจิตใจพร้อมกับการมีสงสารมีเมตตาหวังจะสงเคราะห์ถ้ามีโอกาส <c oughs> รวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อทรงสะเก็ดดีแล้ว อันดับแรกก็หันจะเข้ามาจิตทรงศีนคือกับพรหบมิหารสีให้ครบถ้วนอย่าลืมนะครับลำดับพิสูจน,น์สมนเณรอย่าคิดว่าศินห้ามีไว้เฉพาะครวาตด,ด้วยคำบดสิบมีไว้เฉพาะครวาตถ้าพระกับเนรไม่สามารถจะทรงศินห้าบางข้อไม่สามารถจะทรงกรมบดสิบบางข้อได้นั่นมันเลวจัดนะครับ คือมันเลวยิ่งกว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกทางนี้พะอไรว่าตายจากความเป็นคนไม่ได้กลับมาเกิดในโลกไม่จะเป็นสัตว์ฉั้นเลวก็มาเกิดไม่ได้ต้องไปเกิดในอเวจีมหานรกฉะนั้นท่านเป็นพระเป็นเนนยาธนองตนก็จงอย่าคิดว่าการบทพระบทเนนเป็นของดีแล้วสำหรับเรา ต้องดูจริยาที่เราประพฤติปฏิบัติว่าขั้นสกเก็ดเราทรงตัวได้ดีแล้วหรือยังธรรมะอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตำหนิที่กล่าวมาและในตอนต้นว่าเป็นอุปกิเลสทั้งหมดทั้งสองตอนที่กล่าวมาอาการอย่างนั้นเรายังฝืนทำอยู่หรือเปล่าถ้าเรายังฝืนปฏิบัติยังทำอยู่ข้อใดข้อหนึ่ง ก็แสดงว่าเราเลวไม่เข้าถึงสกเสกของพระพุทธศาสนาการทรงผ้ากาสาวัตอันเป็นธงชัยพระรหันก็ถือว่าเป็นการปลอมตนทําความช่วยเกิดกับพุทธศาสนาจะถือว่าเป็นกาฝากก็ได้จะถือว่าเป็นสุนัขบ้าเข้ามาอยู่ในฝูงสุนัขดีก็ได้ทําสุนัขดีทั้งหลายให้มัวหมอง ทำสุนักดีทั้งหลายให้เกิดมีความเดือดร้อนและก็ทําลายความดีของพระพุทธศาสนาเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าเป็นโลกธรรมใครท่านมียศถาบรรดาศักดิ์ก็อย่าไปติเตียนท่านเพราะว่ามีผู้ถวาย จัดว่าเป็นความดีส่วนหนึ่งของท่านแต่ว่าท่านติดยศถาบรรดาศักดิ์เกินไปถือว่าเป็นความเลวของท่านเมื่อท่านจะดีหรือท่านจะเลวให้มันเป็นเรื่องของท่านเราก็ไว้ส่วนใดที่เป็นอุปเกลเลสอยากเวลามองคนนะอย่ามองเฉพาะเปลือกนอกมองในด้านจริยาแต่ว่าก็ถ้าเขามีจริยาดีถูกต้องขั้นสเกตก็ด,กดีขั้นเปลือกก็ดี เราพยายามจำเอามาประพุทธปฏิบัติเห็นว่าเขาไปไปชนอุปกเเสเข้าเราก็จำเหมือนกันจำสำหรับละเพื่อเราจะนั้นขอบรรดาภิสุทธษาจำเนงทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัท <c oughs> จงรักษากำลังใจทั้งสมรรการนี้ครบถ้วนขั้นต่อไปขั้นหน้าในขั้นเปลือกคนดี ขอโทษในขั้นกับพี่ก็ดีในขั้นแก่งก็ดีมีความสําคัญกับบรรดาท่านพุทธบริษัทมากและขอท่านหลายจงอย่าลืมว่าตามที่นําเอาธุมริการวนดมากล่าวนี้เป็นถ้อยคํำของค์สมเด็จพระสัมมาทัพมตเจ้าที่ทรงยืนยันว่าแต่ถาคตสอนคนอย่างนี้และท่านผู้รับกาสอนได้บรรลุมรคผลสมความที่ตั้งใจ อันนี้อย่าลืมนะครับตอนนี้ไปหวังว่าท่านหลายคงจะไม่เปะปะคงจะไม่ทําอะไรเปะปะเปะปะสร้างความเสียหายหเกิดขึ้นกับตัวใจของตัวเองและบุคคลอื่นและพระพุทธศาสนาสหรับเรื่องจริยาแดะวาจามีความสำคัญอย่าพลิกแพลงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องเทวดาก็ดีเรื่องสวรรค์ก็ดีเรื่องพรหมก็ดีเรื่องนิพพานก็ดีนรกเวทอสุรกายก็ดีมีในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่ามีและทุกเรื่องพองพระเจ้าจะเกี่ยวข้องกับพระเทวดาอยู่เสมอฉะนั้นถ้าไปที่ยิงใครเขาพูดว่าเทวดาไม่มีเทวดาเป็นลายเสียแล้วก็อย่าไปเชื่อเขานี่ก็จงเข้าใจว่าท่านผู้น,นั้น ท่านยังเข้าไม่ถึงกเกกของพระพุทธศาสนาก็จงอย่าสนใจทรงเบขาว่าอย่าซ้ำเติมกันอย่าไปกล่าวโจ,ด,จวดโทษให้เกิดความเสื่อทือนใจจะเเลวไปมากกว่านั้นเพราะคนเลวประเภทนั้น <c oughs> เขาไม่มีความรู้สึกตัวเราจะต้องปล่อยเขามีความรู้สึกตัวไปเอง คนเรามีการต้องการอย่างเดียวคือหนึ่งรักษาสเก็ตให้ทรงตัวรักษาศีลให้ทรงตัวระ <c oughs> ง,งับติวรหา้าให้ระง,งับได้ทันทีทันใดที่เราต้องการรักษาต้องการระง,งับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรหมิหารสีพรหมิหารสีนี่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วต้องมีพรหมิหารสีตลอดจนกว่าจะหลับ ให้มีสติสันญจใย้สมบูรณ์แบบว่าสมพรมิหารสี่มีอะไรบ้างขึ้นหนึ่งรักจิตเราจะมีอารมณ์รักคนในสัตว์ในโลกเหมือนกับตัวของเราจิตเราจะมีความสงสารคนในสัตว์ในโลกเท่ากับสงสารตัวเราจิตเราจะไม่อฉาดิสยาใครให,ให้คนอื่นได้ดีพอยินดีด้วยจิตเราจะทรงความเบิกขาไม่ซ้ำเติมบคุคคลผู้ใดเมื่อเพียงพรำ แม้แต่ร่างกายของเรามาช้ำลงไปทุกวันวันเราก็วางเฉยถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา <c oughs> ว่าธรรมดาของร่างกายต้องมีสภาพชอกช้ำแบบนี้เป็นปกติอรรับรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> <c oughs> เวลาหมดแล้วหวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทคณจะทบทวนในด้านสะเก็ดกับกับเปลือกไข้ทรงตัวให้ได้ กำลังใจสนใดที่ฝากฝืนความดีขั้นสเกต็ตขั้นสเกตและขั้นเปลือกขอทุกท่านจงลงโทษตัวเองว่าเลวเกินไปสำหรับพระพุทธศาสนาและพยายามสร้างความดีต่อไปอรบันดา่านพ Better ุทธบริษัททั้งหลายโดยทนหนามองดูเวลาหมดหมดผนดีก็ขอยุติว่าแต่เพียงเท่มเท่านี้ขอความสุขสวัสวต,พพตินะ์พิพัฒนมอมงคลสมบูรณ์ลผล จงมีแดบรนดา่ตมพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี